พ่อแม่เศร้าติดต่อลูกสาวไม่ได้ปมถูกฟ้องขับไล่เผยสุดทุกข์หวังกลับใจ จากกรณีนายจำนงอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนว่าตนเองพร้อมลูกสาวสี่คนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถูกลูกสาวคนที่ห้าฟ้องขับไล่ที่อยู่อาศัยหลังจากที่ตนเองแบ่งแยกโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามโฉนดเลขที่ดิน สองสี่หกเจ็ดศูนย์ เพื่อให้ลูกทุกคนเท่าๆกันจะได้ไม่มีปัญหากันในภายภาคหน้าโดยมอบหมายให้ลูกสาวคนสุดท้องดำเนินการตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนายจำนงและนางวงยังคงอยู่ในอาการซึมเศร้าที่ปรากฏชัดผ่านสีหน้าและแววตาของทั้งสองคนโดยเฉพาะนายจำนงซึ่งยังอยู่ในช่วงพักฟื้นหลังเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งจากการสอบถามนางวงกล่าวว่าตนเสียใจที่ลูกสาวฟ้องขับไล่พ่อแม่และพี่น้องเป็นเรื่องที่ทำไม่ถูกตอนแรกยังคิดถึงลูกสาวคนนี้อยู่แต่ตอนนี้ความรักความห่วงใยที่พ่อแม่มีให้กับลูกคนนี้ไม่มีแล้วไม่รู้ว่าลูกสาวคิดสงสารพ่อแม่พี่น้องร่วมท้องเดียวกันเลยหรือไม่ด้านนายจำนงกล่าวทางน้ำตาคลอว่าหลังจากร้องทุกข์กับสื่อมวลชนแล้วก็ได้เดินทางไปร้องศูนย์ดำรงธรรมโดยได้ให้ลูกสาวพาไปร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมปราจีนบุรีทางเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องร้องทุกข์ไว้แล้วพร้อมให้การช่วยเหลือและได้ประสานกับอัยการศาลจังหวัดกบินทร์บุรีซึ่งทางอัยการศาลจังหวัดกบินทร์บุรีแนะนำให้ตนเองและลูกๆที่ถูกฟ้องขับไล่มาติดต่อทำเรื่องขอใช้อยู่อาศัยอย่างเปิดเผยตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด และจะหาทางช่วยเหลือเน้นเรื่องที่ได้รับความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดนายจำนงกล่าวต่อว่าต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่เป็นสื่อกลางเหมือนเป็นคนแรกในการชี้ทางสว่างให้ก่อนที่ทางฝ่ายราชการหรือทนายไม่อย่างนั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่ถูกลูกสาวแท้ๆในอกที่คิดจะขับไล่ให้ตนและพี่น้องไปอยู่ที่อื่นยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ติดต่อพูดคุยกับลูกสาวคนก่อเรื่องก็ไม่พูดคุยด้วยอยากเห็นลูกสาวคนนี้กลับตัวกลับใจพ่อแม่และพี่น้องให้อภัยเสมอในความผิดพลาดหากคิดจะมาแบ่งโอนที่ดินให้กับพี่น้องทุกคนตามเจตนารมณ์เดิมของตนเองที่ให้ไว้ก็น่ายินดีแต่ไม่รู้ว่าจะได้รับสิ่งนั้นหรือไม่นายจำนงกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ